ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงฉัตรดาวนารายณ์เมธีวิวัฒน์ ชื่อเล่นชื่อน้องโมเดล อายุ 8 ปี อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 โรงเรียนอนุบาลชัยนาท วันนี้หนูจะมาร้องเพลง กอดหมอนนอนหนาว ของคุณแม่ผ่องศรีวรนุช ขอเชิญทุกท่านรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ กอดหมอนนอนหนาว ร้าวสวงใน ยามนี้ต้องเปลี่ยวใจ พี่คลารักไปจากน้อง ทนคงคืนกล้ำกลืนแต่น้ำตานอง ในฤทัยมนมอง ครองแต่ความช้ำ หน้านี้หน้าหนาว สาวคร่ำครวญ ในหัวอกรันจวนปวดใจทุกคืนกลืนกลาง ก่อนนั้น ผูกพันสัญญาหวานคำ รักเคยสุขเลิศล้ำยังจำถ้อยคำได้ ไหม ยามนิทรา เหน็บหนาวร้าวฤดี อ้อมกอดพี่อบอุ่นและมีความหมาย ยังซาบซึ้งตรึงใจอยู่ ไม่รู้คลาย เคยมั่นหมายกลับกลายใจยิ่งเหงา หน้านี้หน้าหนาว ว สาวหนาวจริง หนาวลมหาไฟอุ่นอิง หนาวใจหาใครกล่าว อกเอ๋ยก่อนเคยชิดเชยสองเรา บัดนี้ดูเงียบเหงา สาวนอนหนาวกอดหมอน
สุดยอดจริงๆครับสำหรับหนูน้อย
ขอบคุณค่ะ
ตัวเล็กนิดเดียวครับอายุ8ขวบแต่พลังเสีย้งมหาศาล
โอ พลังเสียงนี่ พลังเสียงนี่เกินตัวจริงๆนะครับ
เนี่ยถือว่าเป็นเด็กคุณภาพสมัยผม8ขวบนี่
เป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
ตอนนั้นเรียนโรงเรียนอักษรประสิทธิ์ยังอยู่ข้างในอยู่เลยตอนนั้นโรงเรียนอักษรประสิทธิ์อยู่ข้างใน
อ๋อ
8ขวบนี่ยังไปขโมยควายที่เขาผูกกำนันนากำนันเจี๊ยบอะ ขี่ควายของเขาเล่น
โอ้อาจารย์นี่มีเรื่องเล่าตลอด
นี่8ขวบมาร้องเพลง สร้าง
โอ้พลังเสียงนี่สุดยอด
เนี่ยก็คือมาเป็นเด็กที่สามารถอนุรักษ์ภูมิปัญญาไทยศิลปวัฒนธรรมได้
คือถ้าเราหลับตาไม่เห็นรูปน้องเนี่ยไม่เห็นภาพน้องเนี่ยโอ้โหจินตนาการไม่ถูกจริงๆ
ไม่เชื่อเราตัวแค่นี้ ใช่ครับนะของเรายังขโมยควายเขาไปเล่นอยู่เลยตอนนั้นเนี่ยแต่นี่ร้องเพลงประกวดได้แล้วเนี่ยเป็นไงครับ commentator
โอ้น้องโมเดลครับเก่งมากครับหนูนะลูกสาวเก่งมากเลยน้องโมเดล
ขอบคุณค่ะ
นะครับก็คือในเรื่องจริงๆอ่ะในเรื่องความผิดพลาดเนี่ยมันมีอยู่แล้วสำหรับนักร้องเด็กๆตัวขนาดเนี้ยแต่หนูทำได้ขนาดนี้หนูถือว่าหนูมีความสามารถมากนะลูก
ขอบคุณค่ะ
แต่แต่นี้ผลการตัดสินเนี่ยมันก็ต้องว่าไปตามกติกาและกติกาถูกต้องไหม
ค่ะ
อันไหนที่คุณครูหรือว่าคณะกรรมการแนะนำไปเนี่ยหนูก็นำหรือว่าให้พ่อแม่คุณครูนำไปปรับปรุงได้ ในส่วนในเรื่องเนื้อเสียงของหนูเนี่ยมาเต็มคำเลยมานี่โอ้โหมันพุ่งมาเลยนะครับ แต่มันก็จะมีในเรื่องของมันจะมีในเรื่องคีย์นะในช่วงท่อนท้ายๆเนี่ยมันจะมีคีย์ เห็นนิดเดียวนะนิดเดียวแล้วก็มันจะมีควบคำนิดนึงเป็นคำแบบตะคุบคำนิดนึงนะครับแต่ถือว่าหนูร้องได้ดีเลยทีเดียวเก่งมากฝึกต่อไปนะลูกนะขอให้โชคดีจ้ะ
เป็นไงครับร้อนไหมลูกรู้สึกว่าจะเหงื่อเต็มหน้าเลยร้อนไหมลูกร้อนไหมตื่นเต้นไหมลูกหายตื่น
ขอบคุณค่ะ